จากโลกแห่งเวทมนต์บ้านเราก็มีโลกแห่งความสยดสยองเหมือนกันนะครับ
ครับ
กับภาพยนตร์แฟรนไชส์เราก็มีเหมือนกัน
อ่า
แฟรนไชส์เรื่องนี้เนี่ยก็คือพี่นาค พี่นาคเนี่ยถ้าเราจำได้ภาคแรกเนี่ยแคนกวาดไปร้อยล้านบาท
โอ้เยอะมากครับ
และครั้งนี้มาถึงวาระที่ภาคสามจะปรากฏกายสักทีครับ
คือเรื่องนี้มีแฟนที่เยอะมากๆนะฮะ หลายคนอาจจะไม่รู้ภาคแรกเนี่ยจำได้ว่าเป็นเรื่องราวของผีนาคตัวหนึ่งนะฮะที่เขาเรียกกันว่าพี่นาคเนี่ยแหละ
ใช่
แล้วก็คอยหลอกหลอนอยู่ในวัดธรรมนาคานิมิตรเป็นอุปสรรคที่ทำให้โหน่งเฟิร์สแล้วก็บอลลูนตอนนั้นต้องหนีเอาตัวรอดระหว่างบวชให้กับเพื่อนที่ชื่อก๊อตที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วหลังจากนั้นภาคสองทุกคนเนี่ยต้องมีเหตุให้กลับมาในวัดอีกครั้งหนึ่งเพราะมีผีนาคตัวใหม่เนี่ยไปหลอกหลอน แล้วในภาคสองเราทิ้งท้ายกันไว้ถึงที่มาที่ไปของผีนาคตัวนี้แต่ว่ายังไม่มีความชัดเจน ในภาคสามเนี่ยแหละฮะเราจะพาไปดูถึงต้นตอต้นกำเนิดของผีนาคตัวนี้ว่ามีที่มาที่ไปยังไง
แล้วมีหลายคนเขาก็ถามมาว่าพี่ครับแล้วคนที่กลับมากำกับนั้นเป็นผู้กำกับคนเดิมสองภาคที่แล้วไหม
ครับ
เขาบอกว่าคนเนี้ยกำกับดูแล้วตื่นเต้นมากเลย
มัน
นั่นก็คือคุณไมค์จากสองภาคแรกครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจแน่นอนนะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างล่าสุดนะจากทางพี่นาคสามมาฝากกัน ติดตามกันเลยครับ ในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
นี่แม่หรือพ่ออะ
โอ้โหเนนปากแม่สิ
มีมิจิแบบเนี้ยเรียกพ่อได้เหรอคะ
แล้วพี่คนหล่อๆนี่ผัวพวกพี่ปะ
โอ้โหเนนพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี่หว่า
ไม่ใช่ครับเนน พี่เป็นเมียครับ
แล้วพวกอีออสเนนนงเนนน็อตไปไหนกันหมด
พี่ออสเขาป่วยอะ เมื่อเดือนก่อนเกล็ดพวกเนี้ยมันก็เพิ่งขึ้นที่หน้าอกออสตั้งแต่ออสขุดเจอกำไลเนี่ย
ไหนว่าตำนานคำสาปของวัดนี้มันหมดไปแล้วไงครับ แล้วเรื่องศพของคนเกาหลีนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยไหมครับ
ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะ
ยังไม่ตาย
ผมเคยหาข้อมูลกับเพื่อนอยู่ครับ เรื่องประเพณีงานบวชนาคแถวแถววัดริมน้ำโขงครับ แล้ววัดนั้นอ่ะเขาให้พ่อนาคอ่ะใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับ
ใครลักของกูไปกูเอาตาย
ผมเลยคิดว่าการรวมกลุ่มกันไว้เนี่ยปลอดภัยที่สุด
ทุกคนเป็นห่วงแก แล้วก็จะไม่ทิ้งแกอีออส
น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมบรรเทาคำสาปไปได้สักระยะหนึ่ง
ไม่ว่าเป็นเรื่องขนาดนี้ครับ
มึงลักของกูไปมึงต้องเป็นแบบ
พักชมโฆษณาสักครู่แคน เดี๋ยวกลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจ The Batman เขาบอกว่าต้องไปดูแต่สำหรับคนที่ยังไม่ดูเรามีสกู๊ปมาฝากกันเพื่อสร้างความตื่นเต้นเพื่อไปดูครับ
อืม ครับสักครู่เดียวนะครับ